ยามเช้าต้องกินข้าวมื้อนี้ หม่องเก่ามุมเดิมอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวล้างมือก่อนจักหน่อย เดี๋ยวสิว่าบ่ล้างมือ ทาด ทาด สวัสดียามเช้าพี่น้อง สำบายดียามเช้า ยามเช้ามื้อนี้กินข้าวอีกแล้ว มื้อนี้มา สวัสดีตากล้องนำเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ได้ลาบหมูพี่น้องเอ้ย ลาบหมูอ่อมบักหอย นี่ จัดไป โอ้ย กลิ่นหอมห่วยๆ หอมข้าวคั่ว หอม หอมข้าวคั่ว หอมหอมแดง นี่ไฮไลท์มื้อนี้ อันนี้เนี่ยอ่อมกินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตักมาไว้กินยามเช้า โอ้ย เสียงหมาเห่าอีหยังล่ะ เอาหม่องไว้ หน่อยหนึ่งดอก เพราะว่าเมื่อวานนี่ซื้อมาหน่อยหนึ่งแล้วเอามาอ่อมกิน ข้าวเหนียวคือเก่า จัดไปพี่น้อง นี่แหละชีวิตของคนลาวพี่น้อง แรงงานลาว เฮ็ดงานในเมืองไทย บ่าวโบ้เขยขอนแก่นพี่น้อง ลาบหมู ลองลาบหมูก่อนแล้วกัน ลองลาบหมูก่อนกันแล้วกัน อันนี้หนังหมู ป๊าด อยากกินข้าวอะ ข้าวเหนียวตุ้ย แซ่บคัก คิดฮอดบ้านเด้อ สงกรานต์นี่แหละ สิมาหาอีแม่ลองเฮ็ดแนวกินสู่กิน นี่อ่อมหอย มา ใส่ใบอีเลิศตัวนี้ นางพลอย ผู้เป็นเมียอ่อมสู่กิน มา ซดน้ำกัน กินเสียงดังพี่น้องเอ๋ย บ่าวโบ้ก็ได้ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ลาบหมูก็จะมีหนังเนี่ย โอ้ย เอ้า หอมกลิ่นข้าวคั่ว เอา จักคำบ่ มือกล้อง รังเกียจผัวสิ กินบ่งาม เสียงกะดัง แนวกินกับมิสามีละ ของหอย มาต้นน้ำ โอ้ ขมๆนิดๆหอมใบอีเลือด สะดุดไปหน่อยนึงมึงหันพี่น้องเอ้ย นักสังภาพอย่าลืมถ่ายรูปให้เด้อ เอามาหอย
ชอบ
ลาบหมูเนี่ย ขาดบ่ได้คือหนังหมู เอาไกลๆเนี่ยเพื่อ มีผู้คนอยากกินน้ำบาโบมักใน อาหารเดียวกัน เนาะ
สั่งบาพองไหม สั่งบาพองมาแล้ว จอดรถกันจอดรถกัน
บ่าวทอง มาได้กินข้าว
เอาเลยเอาเลยกินเลย
จับรถก่อนจับรถก่อน
กินเลย
เอาหอยไปเบิ่งบ่าวทองให้พุ่น <laughs> พยายามมากินได้
ว่ามื้อนี้ได้แต่ข้าวมาซื่อๆบ่ทันได้มีกับ
เฮ้ย สร้างว่ากินข้าวซื่อๆนี่วะ
เออหากับแถวนี้นี่แหละ
หาน้ำหัวน้ำห้าวนี่วะ
แม่น
เอาทองกัน มาเบิ่งไหมนี่ออมหอยเนี่ย
เอาเลย
มาเบิ่งก่อนซื่อๆนี่มักจะอวดเจ้าเนี่ย
เออมันก็แซ่บมาแล้วอ่อมหอย
มาขอจะกินออมหอย
เออ
มาเบิ่งมาเบิ่ง ว่า
โอ้มีลาบหมูนำเว้ย เออก็คักแล้วอ่อมหอย
ซิมแม่
บ่หนามือก็บ่ทันได้ล้าง
จะรังเกียจข่อยบ่
บ่ได้รังเกียจดอกมัน <laughs> เอาโลดเอาโลดกินโลด
เอาไอ้มากินก่อนได้เด้อสินะ
โอ้ลาบหมูมีลาบหมูนำ
ซิมบ่
โอ้ยบ่ได้ล้างมือนะ
แม่ต้องไปล้างมือได้เพื่อความสะอาด
กินโลดกินโลด
มากินก่อนเด้อ
เออเอาเลย
ศิลปินงานจักหน่อยนี่
เป็นจั่งใดคือตอบเหงาคือขี้กระป๋อมค่ะ
เอ้า น่ากินถึกใจ หอยจูบ เดี๋ยวแนวกินพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิว่าอย่างไรก็ซ่าง ท่านใดที่มักก็ขอบพระคุณหลายๆเลยครับพี่น้องเอ้ย ท่านใดที่บ่มักกินก็ขอโทษขออภัยหลายๆ บางท่านก็ว่าบ้าบ่ ว่าสิมากินอีหยัง แนวกินส่ำนี้บ่ว่าซั่น บ่ค่อยได้มีกินเด้อเนี่ย อ่อมหอย อ่อมหอยบ่ได้มีขายในห้างเซเว่นเด้ <laughs> อ่อมหอยเนี่ย ใส่ปลาแดกอยู่บ่
ใส่อยู่จ้ะ
ข้าวคั่ว
ใส่อยู่หน่อยนึง
ข้าวเบือ บ่ใส่
พอดี ข้าวเบือข้าวคั่วก็เลย
มันข้าวเบือ ข้าวเบือ FC ฮู้บ่ว่ามันอิหยังข้าวเบือ เพราะมันข้าวเบือเด้ ข้าวเบือ ข้าวเบือคือเอาข้าวสารน่ะไปแช่น้ำแล้วเอามาตำ ตำ ตำ มา อ่อมหอยยามเช้า นัว คาคอ นี่อ่อมหอยเนี่ย ผู้ใดมักก็ถือว่าแซ่บเด้ นัว อ่อมหอย อาหารธรรมดา มีบางท่านมาคอมเมนต์ว่า ถามมันกินอีหยังเลย โอ้ ยังอยู่คำหนึ่งคำใหญ่ๆนึกว่าเขาวัดปะ จำน้ำ ฮะ มาเบิ่งไกลๆนะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย หอมใบเลือด หอมข้าวเบื่อ จำเอา เก็บไปกินเที่ยงมั้ยเนี่ยแซ่บหลาย เอ้า ผู้เมีย
อืม
เวลาพักมาให้อายเดียว
บ่แล้วโอ้กินแล้วแล้วยังค่อยถามหาผักแก้มเนาะ
โอ้ วายุ มันขาดอีหยัง อาหารว่าง แล้วมือพี่น้องเอ้ย กินเพื่ออยู่ แซ่บหลายอ้อมมาหอยมือ ขอบพระคุณผมเมียเด้อที่อ้อมมาหอยสู่ผู้เป็นผัวกินพี่น้องเอ้ย นี่แหละคืออาหารยามเช้าบ่าวบุญเนี่ยบ่กินข้าวบ่ได้บ่ได้เด้อ บ่มีแฮงยามเช้า เห็นแต่เขาเจ้ากินกาแฟกันเขาเจ้าคืออยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะเนาะแล้วเวลาไปงานแล้วล่ะ8 โมงเช้าแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ท่านไหนที่มักคลิปบ่าวบุญก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่น้องครับ สนับสนุนบ่าวบุโดยการบ่กดข้ามโฆษณา คนลาวเขยขอนแก่นพี่น้องไปแล้วโอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่สำบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับผม